ฤกษ์ดีปี 67 จุดธูป9ดอกขอขมาฟ้าดิน แก้ไขชีวิตติดขัดย่ำแย่มีแต่อุปสรรค ทำอะไรก็ไม่เป็นดังหวังค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เชื่อแน่ว่าชีวิตของหลายๆท่านทำอะไรก็มักจะวุ่นวายไปหมด ชีวิตติดขัด ชีวิตย่ำแย่มีแต่อุปสรรค ทำอะไรก็ไม่เป็นดังที่ใจหวัง ชีวิตไม่เคยได้อะไรกับเขาง่ายๆสักทีทำมากแต่กลับได้น้อย ต่างจากหลายคนที่ทำน้อยแต่ได้มาก สำเร็จง่ายดายเหลือเกิน เป็นเพราะอะไร แล้วจะมีวิธีแก้ไขบ้างไหม คลิปนี้บัวบูชาขอน้อมนำมาฝากท่านผู้ฟังกันค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ใครๆก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น หากเรามีอะไรที่พอจะแก้ไข หรือเปลี่ยนแปลงได้ อย่าช้าที่จะลองทำดูสักตั้ง หากการทำนั้นไม่สร้างความเดือดร้อนหรือความลำบากให้กับเราหรือคนอื่น เป็นการส่งเสริมชีวิตให้ราบรื่น รุ่งเรือง และมีคุณค่าทางด้านจิตใจค่ะ ศาสตร์จีนเชื่อว่าจะมีฤกษ์ที่เรียกว่าวันฟ้าอภัย วันอภัยโทษจากสวรรค์ เทียนเซี่ยหยี่ หรือเทียงเซี่ย ซึ่งหมายถึงวันขอบคุณสวรรค์ หรือวันสำนึกบุญคุณฟ้า ดาวฟ้าอภัย ได้รับการอภัยจากฟ้า สวรรค์ยินดี มีลางสังหรณ์ เทพคุ้มครอง เป็นวันที่เหมาะแก่การไหว้พระ ขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพ เทวดาทั้งปวง การให้อภัยเป็นหนึ่งในองค์ประกอบหลักของการดำเนินชีวิตที่ดี ซื่อสัตย์และบริสุทธิ์ เป็นวันที่เป็นวันมหามงคลนั่นเองค่ะ โดยวันฟ้าอภัยใน1ปีจะมีประมาณ 4-7 วันเท่านั้น โดยในแต่ละฤดูกาล เชื่อกันว่าในวันเหล่านี้มีพลังแห่งความเจริญรุ่งเรือง ให้กำเนิดทุกสิ่ง และให้อภัยบาป เป็นวันมงคลสำหรับจักรพรรดิแห่งสวรรค์ ที่จะยกโทษบาปของสรรพสัตว์ วันฟ้าอภัยนี้ใช้สำหรับไหว้ขอขมาฟ้าในสิ่งที่ได้กระทำผิด โดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี บางคนที่เคยล่วงเกินฟ้าไว้ ซึ่งอาจจะไม่รู้ตัว อาจเป็นเพราะชาติปางก่อน บ่วงกรรมนี้ติดตัวมา หรือเคยบนบานศาลกล่าวไว้ แล้วยังไม่ได้แก้ หรือหลงลืมไป ทำอะไรก็ไม่ขึ้น ติดติดขัดขัดตลอด ส่งผลให้ชีวิตมีอุปสรรคมากมาย การขอขมาในวันนี้จะช่วยแก้ไขชีวิตที่ติดขัด ให้ผลบุญที่เราได้กระทำมา ช่วยส่งให้เราได้เต็มที่ ให้ชีวิตกลับมาราบรื่น รุ่งเรืองอีกครั้ง หลายๆคนจึงใช้วันฟ้าอภัย เพื่อจุดธูปและไหว้หน้าประตูบ้าน หรือไปวัดเพื่อสวดมนต์ กลับใจ และให้อภัยบาป โดยเฉพาะคนที่มีโรคซึ่งไม่มีสาเหตุ รักษาไม่หายเป็นเวลานาน หรืออาชีพการงานไม่ดีนัก อุปสรรคมาก เป็นการสร้างแรงบันดาลใจอย่างยิ่งในการแก้ไขคดีความ และข้อพิพาท หลังจากการขออภัยบาปแล้ว เป็นเวลาที่ดีที่จะเติมคลังทรัพย์ และต้อนรับความโชคดี ทุกคนเชื่อว่า หลังจากบูชาฟ้าในวันฟ้าอภัยแล้วอธิษฐานขอให้โชคดี จะได้รับผลมากพิเศษ ยิ่งมีความพยายามเพิ่มขึ้น จะทำให้ความโชคดีไม่สามารถหยุดได้ สำหรับวิธีการไหว้วันฟ้าอภัย ให้ทำพิธีกลางแจ้งหรือไหว้ตามศาลเจ้าที่ที่มีเสาทีกง โดยให้เตรียมโต๊ะทำพิธี มีผลไม้ 5 อย่าง และของไหว้พวกขนมมงคล หรือจะใช้ส้ม 9 ผล หรืออย่างน้อย 4 ผลก็ได้ ใช้ธูปคนละ 9 ดอก ดอกไม้หรือพวงมาลัย 1 พวง เมื่อจุดธูปแล้วให้อธิษฐานว่า ข้าพเจ้าให้บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด ในวันฟ้าอภัยวันนี้ ข้าพเจ้าขอขมาต่อฟ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคยล่วงเกิน เคยลบหลู่ เคยบนบานศาลกล่าว หรือติดค้างท่านไว้ ไม่ว่าจะชาติไหน ไม่ว่าจะเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี ไม่ว่าจะล่วงเกินทางกาย วาจา และใจก็ดี ข้าพเจ้าขอขมาต่อฟ้า ขอฟ้าจงให้อภัย ยกโทษเหล่านั้นให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ ไหว้เสร็จให้ลาผลไม้และของไหว้ แล้วนำมาทานเพื่อความเป็นสิริมงคล วันฟ้าอภัยหรือวันอภัยโทษจากสวรรค์ในปี 2567 ได้แก่ วันจันทร์ที่ 1 มกราคม 2567 วันศุกร์ที่ 15 มีนาคม 2567 วันพฤหัสบดีที่ 30 พฤษภาคม 2567 วันจันทร์ที่ 29 กรกฎาคม 2567 วันจันทร์ที่ 12 สิงหาคม 2567 วันศุกร์ที่ 11 ตุลาคม 2567 และวันพฤหัสบดีที่ 26 ธันวาคม 2567 ค่ะ อีกหนึ่งเคล็ดลับให้ไหว้ช่วงที่พระอาทิตย์ขึ้น หรือพระอาทิตย์ไม่ถูกเมฆบดบัง แต่ควรเลี่ยงเวลาไหว้สำหรับคนที่เกิดตามปีนักษัตรดังต่อไปนี้ค่ะ ปีระกา ห้ามไหว้เวลา 5 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา ปีจอ ห้ามไหว้เวลา 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา ปีกุล ห้ามไหว้เวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา ปีชวด ห้ามไหว้เวลา 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา ปีฉลู ห้ามไหว้เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ปีขาล ห้ามไหว้เวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ปีเถาะ ห้ามไหว้เวลา 17 ถึง 19 นาฬิกา ปีมะโรง ห้ามไหว้เวลา 19 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ปีมะเส็ง ห้ามไหว้เวลา 21 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ส่วนคนที่เกิดปีมะเมีย ปีมะแม ปีวอก ให้ไหว้ได้ทุกเวลา และการไหว้ขอขมาวันฟ้าอภัยนั้น ให้ทำด้วยตัวเอง ไม่สามารถไหว้แทนกันได้ค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ แต่หากใครเชื่อ 1 มกราทำไม่ทัน ก็อย่าลืมแชร์ฤกษ์ดีไปไว้ดูนะคะ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลังจากที่ไหว้ขอขมาฟ้าดินในวันฟ้าอภัยแล้ว ทุกท่านที่กำลังเผชิญปัญหาอุปสรรค หรือกำลังลำบากอยู่ จะสามารถพลิกฟื้นกลับคืนมา ให้มีชีวิตรุ่งเรือง ราบรื่น ร่ำรวย ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาของข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ